ก็มัวจะไปไปหลงระเริงตัวอื่น
อ๋อ
แล้วเราก็ปีเนี้ยเพิ่งหันกลับมาเพิ่งหันกลับมาตั้งแต่ต้นปีจากที่ไม่ได้ใช้มาสองปีก็รู้สึกว่าทุเรียนใบมันไม่เหมือนแบบนี้ใบมันจะเล็กแล้วก็ใบมันไม่ดำเราก็เลยหันกลับมา
ที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนมันเกิดอย่างไรครับ
ก็ทุเรียนเล็กอะพอฉีดไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะโตเร็วและสมบูรณ์ใบเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นหนาขึ้น
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับอยู่ที่บ้านโชคดีตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเพื่อมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและหญิงเกษตรวันนี้มาพบกับทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ชื่อนุชนานวลฝ้ายค่ะ ก็เป็นผู้ที่แนะนำ
ผลิตภัณฑ์
ค่ะผลิตภัณฑ์
ครับผมนายปรีชาชัชวาลตะการตาครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านโชคดีนี่แหละครับ
จำเรียงชัชวาลตการตาค่ะ
ทั้งหมดทุเรียนที่นี่เป็นพันธุ์อะไรครับผม
หมอนทองทั้งหมดครับ
จำนวนกี่ต้นอย่างไรครับ
ก็ห้าร้อยนิดๆครับ
ห้าร้อยนิด
แปลงนี้ห้าร้อยนิดๆอายุก็เข้าปีที่เจ็ดครับ
อายุ เข้าปีที่เจ็ดเราใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่าครับ
เมื่อตอนสมัยเล็กๆผมเคยใช้มาทิ้งตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามแล้วตอนนี้มันก็ห่างหายกันไปก็มัวจะไปไปหลงระเริงตัวอื่น
อ๋อ
แล้วเราก็ปีเนี้ยเพิ่งหันกลับมาเพิ่งหันกลับมาตั้งแต่ต้นปี
เหตุผลอะไรที่เผลอไผลไปใช้สิ่งอื่นครับ
ก็มันเหมือนกับชาวสวนอ่ะมันชอบทดลองผมว่าชาวสวนอ่ะมันเรียนไม่จบมันต้องทดลองไปเรื่อยๆใครว่าตัวนั้นดีตัวไหนดีเราก็ลองใช้บางตัวพอเราซื้อไปแล้วเราก็ต้องใช้ให้หมด
อ๋อ
เพราะว่าเราซื้อทีก็ซื้อเยอะ
แล้วทำไมถึงกลับมาใช้คู่หูมหัศจรรย์ครับ
จากที่ไม่ได้ใช้มาสองปีก็รู้สึกว่าทุเรียนใบมันไม่เหมือนแบบนี้ใบมันจะเล็กแล้วก็ใบมันไม่ดำเราก็เลยหันกลับมา
ที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนมันเกิดอย่างไรครับ
ก็ทุเรียนเล็กอ่ะพอฉีดไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะโตเร็วและสมบูรณ์ใบเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นหนาขึ้นคือความสมบูรณ์อ่ะมันจะมองเห็นชัดกว่าก็ปีนี้มันจะเป็นปีที่ผมจะต้องทดลองเพราะชุดก่อนๆอ่ะผมไม่เคยใช้กับทุเรียนผมจะใช้แต่ทุเรียนเล็กก็ผมยังอยากจะรู้ว่าปีเนี้ยถ้ามันแตกใบอ่อนแล้วมันไม่ร่วงเนี่ยก็ไปอ่านว่าสุดยอดครับ
รัดอ่อนเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาใช้อยู่มาปีที่แล้วเขาบอกว่ารัดอ่อนอ่ะคือเอาอยู่ของเขาว่าไม่ร่วงเลยแต่ปีเนี้ยเพื่อความมั่นใจเราจะดูของเราอีกทีนึงว่าถ้ามันรัดอ่อนแล้วไม่มีร่วงเนี่ยก็คือจะเติบโตได้อีกเยอะจะไปได้อีกใช้ได้อีกหลายสวน
ก็สำหรับแปลงไหนหรือส่วนไหนที่ใช้คู่หูนะคะ ถ้าใช้ให้ถูกวิธีนะคะ ก็รับรองว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่คือความมั่นใจจากทั้งสามท่าน ที่เรียกกันว่าความยั่งยืนและความมั่นใจความมั่นคงทางด้านการเกษตร ที่จะเกิดกับทุกท่านที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและหญิงเกษตร วันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับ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 
และก็ขอขอบคุณพี่น้องผองเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร วันนี้ผมทั้งสี่ลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้